สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะวันนี้ครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปหวดแพ็กกันอีกเช่นเคยนะผมเมื่อวานพี่เพิ่งดวงดีในรอบหนึ่งอาทิตย์ <laughs> เพิ่งดวงดีเพิ่งได้ legend สองจริงๆอ่ะ legend สองแพ็คที่พี่ได้เนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันสูงด้วยนะผมไม่ได้ดีใจขนาดนั้นเพราะมันเปอร์เซ็นต์มันสูงอยู่แล้วที่จะได้นะผมแต่ก็ดีที่มันไม่ให้ legend หนึ่งตัวเหมือนเคยอ่ะอาทิตย์หนึ่งเต็มๆอ่ะโอ้โหเกิน แล้ววันนี้ครับผมมีแพ็คอะไรให้หวดบ้างนี่แพ็คเล็บยาว โอ้โห legend หนึ่งมา แล้วตูจะไปตีดูยังไงล่ะแพ็คนกโอ้โห legend หนึ่งยันเลย ทำไมไม่มีดีๆเลยอย่าบอกนะแพ็คนี้ก็ legend หนึ่งแพ็คหมี โอ้โห มันไม่ได้ legend หนึ่งสิมัน super rare โอ้โหหนักเลยแพ็คนี้หนักเลยอย่าบอกนะแพ็คสุดท้ายแพ็คสุดท้ายแพ็คหอยโคง โอ้โหโอเคครับผมแพ็คนี้มีสิทธิ์ลุ้นไฮบริดระดับ legendary ครับผมทุกคนว้าวโอเค ยังถือว่าหลุดมาหนึ่งแพ็คครับผมนอกนั้นก็เป็น legend นะแต่ว่าก็มีสิทธิ์ลุ้นระดับไฮบริดเลยนะผมก็น่าตีอยู่โอ้โหเดี๋ยวนะ เวลาที่แพ็คมีดีตัวดีๆอย่างม่วงวิบวับอย่าง legend สามมาตูไม่ได้กับเขาอะไรก็ไม่รู้แล้วดูพอแพ็คออกมาที่แบบสามแพ็คแบบนี้มีแต่แพ็คเกลือๆโอเคครับผมนี่บังคับใช้ธาตุถ้ำน้ำลึกนะผมปลาน้ำลึกแล้วก็สี่แมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม ตืดมทุดว้าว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 สี่แมตช์เลยเหรอครับพี่ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าหืมแล้วเรามีแพ้ธาตุตัวหนึ่งด้วยไปแพ้ธาตุในตัวสุดท้ายโอเคปาจัดครับผม จะรอดหรือจะร่วงครับผม ไอเวลาที่ตูแบบว่ามันมีแพ็คดีๆมาแจกตูไม่ได้กับเขาหรอกนะจริงๆก็จะมีเพื่อนที่โชคดีกันเยอะแยะนะผมส่วนเพื่อนที่ดวงเกลือนะผมก็มาดูพี่เป็นหลักอย่างที่บอกนะถ้าใครได้เกลืออย่าไปเสียใจครับผมสักวันเราต้องมีโอกาสได้แน่นอนทุกคนเอออย่าไปเสียใจฮะเพราะว่ามันมีพี่เป็นเพื่อนไง <laughs> ใครจะเกลือเท่าไหนไม่รู้มาดูพี่เมื่อไหร่นะทุกคนก็จะทำใจยอมรับได้ครับผมเพราะไอ้ใจคนนี้มันพร้อมจะเกลือไปพร้อมกับทุกๆคน <laughs> เป็นไงเล่าพร้อมเกลือ <laughs> รู้สึกดี คนรู้สึกดีใช่ไหม เกลือแบบนี้ และจังหวะนี้มีห้าตบห้าฮะ โอ้โหมีห้าตบศูนย์ ใจคอดีจะไม่ตบกันเลยเหรอเพื่อน โอเคถ้าไม่เปิดตัวเปิดก่อนให้ก็ได้ไป นอนบอกว่านอนไม่นอน ขนาดกดตั้งห้านะเว้ยยังไม่กระเทือนกับผิวมันเลยอ่ะโหแล้วมันมีเจ็ดด้วยแบบนี้ เรียบร้อยตีหก บักเรียบโอ้ยทำดีมากลูกพ่อมาราปาตุเคมาแล้ว พระปากแหลมนะฮะเรียกอย่างนี้เลย มันเหลือหนึ่งใช่ไหม อ่าชูโกดัสตบเพิ่มอีกหนึ่งลูกตบเพิ่มอีกหนึ่งแล้วให้หอยโข่งเก็บสามเก็บสองโอเคไหวอยู่มั้งไป นอน บับบับเรียบร้อยเอาละมาเจ้าดาโคมาแล้ว สี่มา อันนี้เรียกปลาปากแบ่ <laughs> จริงๆต้องเรียกทีละตัวเฮ้ยโอ้โหตัวสุดท้ายแพ้ด้านเราดิตัวสุดท้ายเต่าน้อยแพ้ด้านเรานี่บับบับเรียบร้อยแต่ เอ ไอ ตอนนี้เก็บเจ็ดไปแล้วครับผมแต่ไม่มีปัญหาฮะเราห้อยปลาหมึกกล้วยไว้ตัวท้ายและมีเจ็ดจริงๆด้วยครับผม มีเจ็ดอย่าบอกไม่ตบเจ็ดนะ ฮะ อะไรคือมีเจ็ดไม่ตบเจ็ดคืออะไรก่อน <laughs> โอ้โหงั้นก็ได้เวลาไป นอน มีไม่ตบมุ้ยหมุนควงเป็นไงเล่า หมุนควงเป็นไงเล่าปาตุเข้มาแล้ววนวนหนึ่งรอบสนามแล้วก็ย่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผมสวยงามครับผม พ่อมีหมุนโจด้วย <laughs> มีหมุนโจด้วยเออเดี๋ยวพ่อลงหน้าปก โอเคอย่างเท่ แล้วก็นะฮะผม โอ้ยตุกะว่าเออตูใช้ ตัวไหนก็ได้เพราะว่าแบบมันแพ็คมันจะเป็นแนวแนวนี้ครับผมก็คือรอบนี้ให้ใช้แบบธาตุภูเขาใช่ไหมธาตุแบบว่าถ้ำน้ำลึกแบบเนี้ยแล้วก็ต่อไปให้ใช้ธาตุหอยสามตัวอะไรแบบนี้ไม่ใช่ครับผมมันบังคับธาตุเดียวเลย สี่แมตช์ด้วยโอ้โหปาจัดครับผม รอบสองโอ้โหแล้วตูใช้ตัวไปขนาดนี้แล้วแล้วดูดิแล้วดูดิทุกคนบ้านพี่มันก็มีตัวเท่านี้ป่ะวะ มันก็มีตัวเท่านี้เองป่ะวะแล้วจะ ดีหน่อยรอบนี้มันไม่มีตัวชนะธาตุเรามันมีแค่ตัวเสมอธาตุครับผมแล้วก็แพ้ธาตุเราตัวหนึ่งถือว่าไหวปาจัดครับผม แต่คือรอบก่อนหน้านี้ รอบก่อนหน้านี้เองเอาตัวชนะธาตุมาใส่ข้างไง เอ ไอ เข้าใจไหมแล้วรอบสุดท้ายอย่าบอกตูนะว่ากาจะเล่นชนะธาตุตูสามตัวเนี่ยตูลบเลยนะเกมอ่ะ <laughs> ใจเย็นปะมี่ใจเย็นแล้วมันชอบทำตัวอย่างนั้นด้วยสิ มันชอบทำตัวอย่างนั้นด้วยสิถอนถอนเมื่อกี้ที่พูดถอนเดี๋ยว เอ ไอ มันมันทำตัวแบบนั้นไงมันยิ่งขี้เหลี่ยมอยู่เออถ้าพี่พูดว่าเฮ้ยถ้าถ้าพี่แพ้เนี่ยลบเกมเลยเอออันนั้นเนี่ยพี่จะรับผิดชอบคำพูดครับผมแต่อันเนี้ยมันเป็นความเหลี่ยมของ เอ ไอ อย่าไปพูดเล่นเย้าหยอกกับมัน <laughs> ไม่ดีไม่ดีใช่ไหมปามี่ อาการแบบนี้ไม่ดีเลยเอาละเจ้าหมึกกล้วย มีสามตบสามเมื่อกี้ฉันไม่ได้ใช้แกสินะแกถึงไปอยู่กับฝั่งตรงข้ามโอ้โหแล้วหมุนควงสว่านแบบนี้หมึกกล้วยโดนตบอีกแล้วหมึกกล้วยได้เวลาไป หนอนโอ้โหไม่เข้า โอ้รู้งี้น่าจะเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม ก็รู้เลยว่าเวลามันชอบเหลี่ยมเวลาเราตบมันกันเวลาเรากันมันชาร์จอะไรแบบเนี้ย รู้ แต่มันทำไม่ได้ <laughs> ถึงรู้ถึงรู้ก็ดักทางมันไม่ได้โอเคและปลาม่วงตบเลยเอามันลงไปนอนบับเรียบร้อยเราชนะใสๆอยู่แล้วเพราะว่าตัวสุดท้ายเจ้าเต่าน้อยมันแพ้ทางเราอะผมมาปลายักษ์มาแล้ว มีสี่ตบสี่มีสี่ตบสี่แบบนี้ก็สวยงามดีครับโอ้โห โยกกันเลยทีเดียว ไม่มีปัญหาไป นอนนอนต่อบับเรียบร้อยไปดี และโอเคเต่าน้อยมาแล้ว มีสี่ตบสี่ครับผมจังหวะนี้และมีสี่ตบสองโอ้ย เอาซะหน่อยปลาไฮบริดปลาไฮบริดลงมาแล้วหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ลงกับเขาปลาไฮบริดตัวนี้พี่รีวิวไปยังวะ ดาโคเดอร์มาทำไปแล้วเนาะฟิวไปแล้วใช่ไหมมาแล้วครับผมดาโคเดอร์มามาแล้ว ที่ปลาตัวชื่อดาโคอ่ะผสมกับ ไอเต่าน้อยปะไอเต่าตัวนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าวะ <laughs> คุ้นๆ โอเคตัวนี้ก็สมควรสมควรลงหน้าปกเหมือนกันเฮ้ยนี่แหละตัวไฮบริดมาแล้วหน่อยเออเออตัวไฮบริดก็เท่ว่าตัวไหนก็เท่ลงหน้าปกได้หมดฟืดแง่มเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมสวยงามครับผม รีวิวแล้วเลยเนาะตัวเนี้ยใช่ไหมใช่สิ <laughs> ถ้าตัวไหนพี่ยังไม่ได้รีวิวอ่ะพี่จะมันยังไม่ให้กินเนื้อนะผมคือจะได้รู้ไงเพราะบางทีไดโนเสาร์มันมาหลายตัวแล้วแบบบางทีตัวใหม่เข้ามาพี่ก็ไม่รู้ไงรอบสามจัดมา และตอนนี้ครับผมโอเค เอ ไอ นะผมยัง ถือว่าดีอยู่เพราะว่า เอ ไอ นั้นอ่าเอานี่เอาปลาหมึกกล้วยลงมาป้าจัดครับผม เรายังคงคอนเซปต์ความชนะธาตุ เอ ไอ อยู่หนึ่งตัวผมถือว่า ถือว่าโอเคนะแพ็คเนี่ยถือว่ามันถือว่ามันมันช่วยเราว่าง่ายๆเลยแต่รอบแรกอาจจะแบบ เหลี่ยมไปนิดนึงที่เอาแบบตัวชนะธาตุมาใส่เรา อมันไม่ใช่ถูกไหมเพราะว่ามันบังคับให้เราใช้ธาตุเดียวนะผมแถมเล่นถึงสี่แมตช์ตัวเราก็ต้องไม่พออยู่แล้วใช่ไหมสี่ สาม สิบสองอ่ะเราไปรอบละสามตัว สี่แมตช์ก็สิบสองตัว แล้วตัวมันก็ต้องมีแบบ หมดดิ แต่ตอนนี้พี่เหลือสองตัวท้ายพ่วงไว้ครับผมพี่คิดว่ารอบสุดท้ายน่าจะดุเดือดเผ็ดมันแน่นอนและจังหวะนี้ปลาม่วงจะไม่ทนไป นอนในหอยโขงบับเรียบร้อย ลงช้าเหลือเกิน <laughs> กว่าจะนอนเสร็จมาราเต่าน้อยมาแล้ว แกยังไม่ถึงขั้นเต่าขนองโอเคและเปลี่ยนตัวผมปาจีโอไฮบริดมาแล้ว จีโอไฮบริดพี่ก็ยังไม่ได้รีวิวจริงๆพวกสัตว์โลกล้านปีกับพวกปลาเนี่ยพี่ไม่ได้รีวิวตั้งหลายตัวด้วยและ โอ้โห ไม่เข้าครับผม เฮ้ย อะไรจะว่าดีบีห้าตบ ตบเท่าไหร่ตบสี่ตบสี่นั่นเลยสวยงามครับผมพอแต้มเราเหลือแค่สองโอเคทำดีมากปลาม่วงลูกพ่อมาราปลายักษ์มาแล้ว ไม่มีปัญหาเลยไป นอน บับเรียบร้อย เต่าน้อยเคียวมอนเคียวมอนขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาโอเคมีห้าครับผมจังหวะนี้จะปั่นห้าเลยหรือเปล่า และจะปั่นห้าเลยหรือเปล่าอืปั่นสามตาด้วย มันไม่ได้กระเทือนผิวหรอกเว้ยเพื่อนไป นอนนอนต่อไม่รอแล้ว มาวนหนึ่งรอบสนามแล้วก็ลงมาฝืดฟืดฟืดต้มเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สามครับผมโอ้สวยงามเจี๊ยบผม ฮะ ฮะมีดิ้นดุกดิกด้วย เอาละครับผมและมารอบสุดท้ายจัดมา แพ็คหอยโข่งหอยขมอืม เออ <laughs> ตูว่าแล้วตูว่าแล้วถ้าตูไม่ถอนคำพูดนี่ตูได้ลบเกมทิ้งแล้วนะครับเนี่ย ดูว่าแล้วทุกคนดูครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเอาชนะทาสมาสามตัว โอ้โหสุดจริงๆนะพี่ถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นพี่พูดเองว่าเฮ้ยถ้าพี่ตีแพ้พี่รับผิดชอบคำพูดแต่ด้วยความเหลี่ยมของ เอ ไอ เนี่ยปามี่อย่าไปเล่นกับเขาปาจัดครับผม อย่าไปเล่นกับความเหลี่ยม เอ ไอ เข้าใจไหม <laughs> ทีหลัง ทีหลังอะอย่าไป เก็บปากไว้กินข้าวปะมี่เก็บปากไว้กินข้าว โธ่เอาตัวเราไปค้ำกับ เอ ไอ ได้ยังไงเนี่ยมัน <laughs> โอ้ แล้วพอมันจะดาธาตุมันอ๋อ อ๋อทุกคนครับผมพอเขาจะนาธาตุปุ๊บเขาตบเลยครับผม damage เยอะนักเหรอ damage เยอะนักเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำนวณก่อนตึ๊ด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 ไอตัวนั้นลงมาไอตัวนั้นลงมาเราต้องการหนึ่งไว้ก่อนเพื่อเอาแต้มไป นอนบับเรียบร้อย <laughs> ทำตัวหน้าเราเนี่ยคอยาวมาแล้วชนะท่านแล้วยังไงดู damage พวกพี่ด้วย ทำไรไอ้หนูดู damage พวกพี่ด้วย ทุกคนเห็นไหมครับผมความได้เปรียบอะเวลา เอ ไอ มันได้เปรียบมันจะทำยังไงรู้ไหม มัน เอ อา ตบ เอ อา ตบเลยมันไม่สนใจเราหรอกว่าเราจะมีสักกี่แต้มมันไม่สนใจหรอกว่าคุณจะเก็บหรือคุณจะทำอะไรคือมันจะตบเราให้ตุยอะอ้าว โอ้ถูกก็เพิ่งอธิบายเรื่องเวลามันชนะเรามันจะไม่เหลี่ยมมันจะตบอย่างเดียวตบเราจนตุยแล้วพอตุกันสามปุ๊บมันเอาไปชาร์จปั๊บ อืม เคยดูยูกิไหมทุกคน เกมกลคนเหลี่ยมใช่ไหมอันนั้นอ่ะอันนี้เกมกล เอ ไอ เหลี่ยม <laughs> สดจริงๆอ่ะ โอ้โหเอาจนได้ทำดีมากหอยโข่งลูกพ่อปลาหมึกโขงโอเคแล้วมาปลาม่วงมาแล้วโอ้โหแล้วปลาม่วง damage น้อยมากฮะ ที่เข้าวะวะโอ้โหแล้วทุกคนดูพี่ต้องกดแต้มดิ มันเหลือหนึ่งแต้มพี่เห็นอยู่ เฮ้ยแล้วปลาหมึกปลาหมึกกล้วยนี่รู้สึกจะมาสามรอบแล้วตูยังไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมบับบักเรียบร้อยรอบนี้แหละรอบนี้แหละปลาหมึกกล้วยลูกพ่อ ปลาหมึกกล้วยลูกพ่อได้ปิดจบงานแน่นอน เห็นมาสามรอบแล้วไอ้ ไอ้สองรอบนั้นก็ไม่ได้ใช้เลย <laughs> รอบนี้เลยได้ใช้แน่นอนลูก แล้วตูต้อง ตูก็พูดไว้แล้วด้วยว่าตูจะใช้แล้วมันก็ไม่ตบ นี่จริงๆถ้าพี่เอาปลาม่วงเนี่ยพี่เอาปลาม่วงกดไอ้ปลาฉมวกหนามเนี่ยไอ้ตัวฉลามปลาฉมวกเนี่ย คือมันตุยแล้วนะมันตุยแล้วนะครับผมทุกคน โอ้แต่ไม่ได้อะปลาหมึกกล้วยตูยังไม่ได้ลงเลยมาสามรอบแล้วรีเงินเงินมาด้วยหืมเสียดายเงินเขียวไหมเนี่ยรีมาสองรอบลงอีกหนึ่งรอบเป็นสามแล้วโอ้โหเรียบร้อยปลาม่วงทำดีแล้วลูกพ่อให้เขาได้เฉิดฉายบ้างครับผมมาละครับผมปลาหมึกกล้วยมาแล้ว เอาละ ถึงเวลานอนของแกแล้วไอ้ปลาฉลามเออปลาฉลามปากฉมวกหรือมาวนหนึ่งรอบสนามแล้วก็วีดบึ้มเรียบร้อย โอ เคต่อไปในรอบท้ายครับผมสวยงามครับผม เป็นไง เป็นไง มาดีละสิท่า <laughs> โอเคครับผมทุกคน และตอนนี้แพ็คแอมโมไนท์หอยโข่งมันมีไฟติด ทุกคนดูมีไฟติดตรงหอยโข่งมันด้วย <laughs> มันเป็นอะไร อ๋อ ช่วง ช่วงใกล้จะฮาโลวีนนะผม แล้วจะมีบอสตัวหนึ่งมาจุติ ทุกคนอย่าลืมตีด้วยนะ ไอ้บอส คล้ายๆโอเมก้าจำชื่อมันไม่ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม มา รีเจนไฮบริดจัดมา โอ้ย ตูก็ตีตั้งนานตัวหมด ตัวหมดตีตั้งนานแล้วได้รีเจนอีกแล้ว มันเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆนะเกมเนี้ย <laughs> ใครที่ทนเล่นได้ถือว่าคุณมีความพยายามอย่างสูงสุด คุณมีความอดทนอย่างสูงสุดครับผมทุกคน โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผม ขอให้ทุกคนดวงดีและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน พูดเพี้ยนแล้วตัวไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม